ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แบกรับหนี้ หนึ่งร้อยหก ล้าน บ้านวิลลี่ แมคอินทอชปิดบริษัทเป็นหนี้ หนึ่งร้อยหก ล้าน ปิดบริษัทหนีเป็นหนี้ หนึ่งร้อยหก ล้าน บ้านวิลลี่ แมคอินทอชไม่เปิดหน้าลูกนานนับ สิบ ปี ถ่ายรูปเก็บลงไว้ในฮาร์ดดิสก์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แทบจะไม่มีการอัปเดตรูปลูกชายเพียงคนเดียวอย่างน้องวินเลย ซึ่งเรื่องนี้คุณพ่อวิลลี่ แมคอินทอชก็เผยว่า เป็นสิทธิของเด็กที่ควรจะได้ตัดสินใจเอง และตนคุยกับเยนหลีภรรยามาตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งบางครั้งเห็นมีลงบ้างก็จากคนในครอบครัว ไม่ได้เปิดมานานแล้ว ไม่ค่อยได้ลงรูปเท่าไหร่ จริงๆ สิทธิเด็กก็เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ไม่รู้ว่าโตขึ้นมา เขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่พ่อแม่บังคับให้ทำตั้งแต่แรก แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีการลบออกจากข่าวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็ค้างอยู่กี่ปีก็ไม่รู้ทางที่จะเอาออกจากประวัติศาสตร์ได้ ฉะนั้นต้องระวังในสิ่งที่ทำลงไป เพราะว่ามันไม่ได้มีคนดีอยู่บนโลกใบนี้เยอะ ไม่รู้ว่าเขาเอารูปเราไปตัดต่อทำอะไรแบบไหน บอกยุคสมัยเปลี่ยนไป พ่อแม่ควรรับฟังเด็กมากขึ้น จริงๆ ให้เขาเป็นหนุ่มกว่านี้อีกหน่อย เขาคงตัดสินใจเองแหละ เขาจะเอายังไง ถ้าเกิดเขาจะเข้าวงการบันเทิง เรื่องคือง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาก็บอกด้วย แค่นั้นเอง ปัญหาคือเราไปเปิดประเด็น ไปเปิดประตูนั้นให้เขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามา ไม่ถึงขั้นนั้นที่ต้องขออนุญาตถ่ายรูป แต่ไม่ลงพร่ำเพรื่อ ถ้าอยู่กันเองไม่ได้ขอกันหรอก เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปไหน เราก็เก็บในฮาร์ดดิสก์ แล้วเมื่อไหร่ที่อยากได้ก็ใช้ไฟล์นั้นค่อยดึงเข้ามา ส่วนใหญ่เราไม่เคยมาเปิด นั่งดู คือถ่ายๆ เก็บๆ ไม่รู้วันหนึ่งอาจจะหายไปก็ได้ คือไม่ห้ามเพียงแค่ไม่ล้นหลามออกไปเยอะ ก็มีรูปที่ออกไปโพสต์บ้าง จะห้ามโพสต์ก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนใหญ่คือคนในบ้าน สิ่งที่พยายามทำคือ ถ้าลูกเราพร้อมที่จะเป็นดารา ต้องยอมรับ แต่เด็กเกิดอยู่ดีๆ เขาไม่อยากจะเป็น ถ้าเกิดว่ามาถึงจุดหนึ่ง แล้วอาชีพที่เขาเลือกไม่ตรงกับที่พ่อแม่ปั้นไว้ให้ ซึ่งก็ทำอาชีพไม่ตรงกับที่เรียนมา ก็เลยกลายเป็นข้อลำบากของเขาในอนาคตเหมือนกัน เลยเล็งเห็นว่าไม่จำเป็นต้องรีบลง ไม่จำเป็นต้องเปิดพับลิกอะไรมากมาย แชร์กันในกลุ่มเพื่อน ไม่มีปัญหา อันนี้ก็ต้องระวังกันเอง พูดประเด็นเอาไว้ก่อน ส่วนเรื่องน้องวินที่ตนเองไม่ยอมเปิดเผยลูก ยังไม่อยากให้น้องวินลูกชายออกสื่อ เพราะจากดูเห็นว่าเขายังไม่มีแวว แต่เขาก็ชอบร้อง ชอบเต้น หากเขาโตไว้ค่อยให้เขาเลือกเองว่าอยากเป็นอะไร ทั้งงานโฆษณาก็มีติดต่อเข้ามา แต่ก็ปฏิเสธ เพราะยังไม่พร้อม ส่วนหนี้หนึ่งร้อยหกล้านมาจากไหน ทำไมตัดสินใจเซ็นยกบริษัทให้กับพี่หอยทั้งหมด วิลลี่โอนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับหอย แต่ทุกวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ตอนนี้หุ้นกลับมาแล้ว หนึ่งร้อยหก ล้านบาท มันมาจากไหน ภาพที่ออกไปเกี่ยวกับสื่อมวลชน แบบว่าแต่งงานมีลูกอะไรอย่างนี้ จริงๆ แล้วคนนี้แหละ หันมองเสนาหอย แล้วจับมือ บัญชีเดินเข้ามาหา คุณหอย บริษัทมีหนี้ ร้อยหก ล้าน นี่คือมองหน้ากับวิลลี่ จะไปยังไงกันต่อดีพวกเรา เอาจริงๆ วันนั้นฟ้าถล่ม ทุกวันนี้อยู่คู่กันตลอด เพราะว่าคำตอบของหอย ถ้างั้นเราก็แบ่งคนละครึ่ง ทยอยใช้ โทรหากันทุกวัน เอาอย่างไรดี น้ำตา มันก็ออกมาเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ